แป้นให้เรามวยได้ที่ว่าบริตัดเนาะเมื่อกี้วันนี้เพิ่นเอาไปปูตู้เพิ่นเพิ่นกลัวอะไร
แม่น
อืม
โทรหาบ่บ่เสียงหมดแล้ว
โดยเดี๋ยวโทรอยู่น้ำบ่เสียงก่อน บ่เสียงก็ว่าเราเข้ามาอยู่นี่เมื่อหรอบ่ อ๋อ อ่ะเดี๋ยวเอ้ยสิโทรหาทางบ่เสียงอยู่น้ำเล่ากัน มันยืมเพิ่นเนาะ ฟืนก็ไว้เราใส่ฟืนมือหน้ามือใน เอออันนี้ อันนี้ จ่ายไปหาสิบพันสิบห่อเหรอ ห่อสมเลดห่อสมโม
เออ เดี๋ยวเพิ่นเราไปส่งให้ สมหมูขายบ่
สมหมูคาย โอเคเพื่อนพี่น้องเลยตอนนี้ทางรถมายืมไม้แป้นน้ำรองมวยก่อน สบายดี โดยมากับบอโจ้สบายดีบอโจ้โดย เบิ่งดูหันอ้ายยังไล่อยู่บ่
ไอ้เบิด
ติดเลยเงงอยู่ใหม่ก็ได้
<laughs> อืม เบิ่งดูเบิ่งดู จะเอาใช้สันบัดนี้ อ่า
ไม่ ไปปูเห็นแล้ว
ตาเอน้องมวย <laughs> สบายดี
สบาย
เออแม่เอาไปปูตูบบ่
โดย
อืม แต่เราบ่ฮู้ว่านั่นเนาะมันก็บ่ได้มีหยังเราไปใส่ปูตูบก่อน
เออเป็นประตูเบิดแล้ว ทำไมเงงกันนี่นะเห็นยังบุเป็นหมดเนาะแต่เขาจะไปง่อยใช่ไหมอ่ะแล้วง่อย
อืมเดี๋ยวซ้ำ ถ้าว่ามันมีอยู่ใช่สะอาด ที่มีแป้นนะเนี่ยไปยืม
เดี๋ยวก็ถ้าพ้นนะ
เพชรฝนมีบ่
น่าจะมีอยู่
โอ้เดี๋ยวโทษยืมน้ำบ่อเสียงเนาะทางบ่อเสียงบ่เพิ่นซื้อมา
แม่นแม่น
อ๋อ
ทำมาเสียงนะ
พอมันพอดีกระเทินสามแผ่นหนึ่งเนาะสามแผ่นบัด
ทำแผ่นแผ่นก็ได้เลยนะ แผ่นใช้ได้อยู่แผ่นนี้
อืม บ่ถ้าว่ายืมก็ยืมหม่องเดียวแล้วเวลาเขามาส่งจะง่าย ยังใช้ข้างในนะไอ้ แผ่นยังแผ่นไม้นั่นบ่
แผ่นนั่น
สุดา
ไม่ใช่ละ
ไม่สุดา
ใช้ได้แต่แผ่นเดียวนี่
อืม
เป็นแผ่นยาวเลยแผ่นเดียวได้ มันกระโดดกันนะใหม่นะ
ไม่มันเฮาปูนเลยเนาะ
มันบริใส่เวียกมัน
มันใช่เวียก
มันใหม่อันนี้ ได้อยู่แผ่นหนึ่ง
อยู่ไปไหน
เติมกัน
ตื่มกัน
ยาวจะไปได้อยู่บ่ได้อยู่แล้วเอาแผ่นสั่นปูก่อน
โดย ตัวนี้ได้ไล่ป่ะ
ได้ที่กัน
มันกลับไปลองสามแผ่นนั่นแหละ
เอา ไปไว้ง้อยเอา
ไปง่อย
ไป นั่งง้อยเอา
อืม ของของน้องเทอร์โบก็มีอยู่แต่ว่ามันบ่หลายเนาะ
อืม นั่นเบิดละ
อืม
มันหมด โอ้ไปแล้ว
อืม
ได้ก็ได้
เต็งไว้ แป้นให้เรามวยได้ที่ว่าบริตัดเนาะ เมื่อกี้วันนี้เพิ่นเอาไปปูตู้เพิ่นเพิ่นกลัวอะไร
แม่น
อืม
แล้วโทรหาบ่เสียงหมดแล้ว
โดยเดี๋ยวโทรยืมน้ำบ่เสียงก่อน บ่เสียงก็ว่าเราเขอมาอยู่นี่เมื่อหรอบ่ อ๋อ ไปมวยไปมาเมื่อพี่นะมาเบิ่งเอ้ยโทรหาบ่เสียงก่อน ไป ไปเบิ่งไป ถือไปเกือบนะ <laughs> เป็นเป็นเป็นกล้องให้แน่ <laughs> สองคัน เดี๋ยวบอกไอ เอามาไว้นี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวว่าตรงนี้มาเอาขึ้น อ่ะเดี๋ยวเอ้ยชีโทรหาทางบ่เสียงดิวน้ำเล่ากัน โอ้
งานหมดแล้วไปจอดกัน
ตกใจว่าได้ไว้รถ โอ้ อยู่ที่น้องมวยแบบบ่ได้มีได้สัญญาณ นะ
เอามาพัดเบิดแล้วเรื่องนี้
อืม
หมดแล้วแต่เรื่องมัน เรื่องระดับเดียว
พอเดือน
แสดงว่า มีตู้เย็นมาแล้วยังมีกล่องตู้เย็นเลย
เนาะ มีเราไปจัก มีสัญญาณแทบบาทนี่โทรหาบ่เสียงกะ
โทรศัพท์เขาก็ได้ถือ
โอ้ยเนาะ อึดได้สัญญาณเดี๋ยวของพี่ โทรหาบ่เสียงยืมไม้น้ำดาวก่อน เดี๋ยวไปบ้านสาวน้ำฝน บ่เสียงกะ ไปโทรหากันโดด เดี๋ยวเลยเห็นแล้ว โอ้เห็นว่าสลองตู้เย็นไหมไปจักกันเนาะ คิดอยู่ ว่าสิหับหรือบ่หับตั้งบ่เสียง ขาเวียกจังเนาะ ก่อนได้ก่อนก็ได้ปะ
เลย
นี่ เดี๋ยวต้องทำชาย อ่า อันนี้ กำลังตู้เย็นไหม้ไว้ละ อ่าสบายดี โอ้โหเห็นยังนะ ห่วยเห็นห่อโชคมาทั้งน่ะ อ่าไปไปไปมวยไป
เลย
เฮ็ดขายบ่ ห่วย พอได้ไหมล่ะบ่
ยัง
บอกพอได้ไหมล่ะสบายดีไหมหลวงโดย
สบายดี
อ่า สบายดี
สบายดี
ที่เราห่อได้แต่สิอุดหนุนช่วยอยู่นี่
ยังกำลังหากันซอยหนัง อันจีบยังน่ะเอือบแล้วแล้วยังแต่ซอยหนัง
นี่ยังนี่
สี่โมงนี่
ชิ้นเออที่ว่าเชียนห่อสมบ่นะ
โดย
เชียนห่อสมขาย ยังทันนะ
รางวัลใหญ่ โอ
อ่าเด้อ
้ ได้ตู้เย็นเลย
ยังฮอดอยู่เลยโทนยังฮอดอยู่
ยังห่ออยู่บ่
จำมาดูยังฮอดอยู่ได้ลงมวยเลย
ยังไม่ได้เสียบบ่
ยังฮ้อนอยู่ยังฮ้อนอยู่
ยังฮอดอยู่เลย
โดย ว่าสิมาเข้ามายืมมันไม่เทคานน้ำเจ้าไอ้ทั้งหมดเสียงมาซื้อมาครั้งแรก
อันทัศละ
โอ
ไม่เท้คานบ่
โดยแล้วเขาบ่มีเคสไอ้ด่าเนาะ
โดย
แม่ผมยอมเอางามๆเลย
อัน แล้วแหละเอาไปก็ได้
เพราะว่าเพื่อนน้องชมพูมันบ่พอ มาน้องมวยได้ชงแผ่นนึงเจ้าน้องมวยนะ
โดย โดย
มีอะไรมีก็มีหน่อยเดียว
เอาโลด
คราวนั้นนะเขาผ่าเจ้าครอบมันมาเออหล่าให้เด้อยันได
โดยโดย
อ่าแต่เขาเสียมาคืนดอก
โดยเพราะว่าแล้วเลยเด้เงินกันแต่แต่ตอนอันทางลุงน้อยที่มายืมเนี่ยทางสะโพกกับบุกล้าหายเพราะว่ายังบ่ทันได้แล้วค่ะนะ
โดย
อันนี้กันแล้วแล้วค่ะก็ไป
อืม เดี๋ยวเขาสิขอยืมไปก่อน
โดย
เดี๋ยวเธอน้องสมบูรณ์เดี๋ยวเขาสิมาคืน
โดย
หยุดมี <laughs> หวัดเชียวเลยเนาะ ทางตลาดเนาะซื้อมา
โดย
เออหากินเราวอเซียงโทรหาวอเซียงเลยแต่เราบ่ฮับ
โดยเพิ่นก็หากะออกมา
ไวเด้อไวเด้อ ไปไวมาไวเด้อนักเอามามาไวไว
ไอ้ดิเอ้ย
โอ้ถ้าพูดก็
ไปปิดหมักหมักอื้อให้อันทะบุญไปจุหมาข้างนอกกันเด้อ
ซอยเลยนะ เอ้าบ่อนนี้ อยู่ใช้บ่อนนี้อยู่หูอยู่บ่อนนี่ไปไปตามเบิ่งดูค่ะ โอ้
มาข้างนอกนะลูก
มีเกือบช้ำเนาะ เอาไปบอกพ่อสร้างก่อน บอกพ่อสร้างก่อนว่าไอ้วัดสะพุนเพิ่นอนุญาตได้ อ่า เบิ่งเบิ่งแล้วเอ้ยไปก็ได้ เบิ่งอันนี้ปิดบังเออฝากเพิ่นนะ ใช่ <laughs> ไปหายังบ่เห็นได้สาวฝนเลย จักแลนทั้งไหนบ่ฮู้ <laughs> โอ้ผู้สาวฝนไปเองเลย โอ้ยไปอยู่ดินอันเอาโซฟาพุ่นน่ะนี่ เป็นเด็กบ่มันเป็นของเพิ่นบ่ มีหลายหน่วยบ่ให้มีหลายหน่วยไว้กิน
โดยหลายอยู่ หลายอยู่
เออ อ่ะ ติดบักเอื้อให้ ได้ของฝากวันนี้บักเอื้อมือหนึ่งเลย เดี๋ยวไปใส่ห่อเข่าเลย ไก่ได้นี่ห่อเข่านี่ฮะ <laughs> โอ้หมาปักไง ไปอยู่ดินนานาพระอาจารย์พูดหน่อยนี่
แม่นเพิ่นส่วนหลายเพิ่นสิเป็นข้างนอกได้
โอ
สิหอยตรก้แต่งอยู่แถวนอก
อืม ทางได้ว่าสิมาเอาน้ำน้องมวยว่าน้องมวยเพิ่นไปปูบรรดาเฮือนครัวบ่ได้ อ๋อเนาะ โห
มีหยังมีแต่ของฝากมีแต่มังอื้อเลยปลูกมัง้อื้อได้ละ
โอ โดย
เบิ่งแต่สิหนาเนาะเดี๋ยวเบิ่งน่ะคือ
ฮะ
แม่น
สิหนา
หน่วยน้อยๆแม่นมันได้สะบุญเลย
คงสิมันนะครับเนาะ อืม
ตาให้บ่เสียงไปแล้วสองหน่วยให้สะบุญบางเฮายังบ่แซน
โอ้หนักเลย
หนักบ่
มัน
เบิ่งหนาคักอยู่เนาะ
มังอื้อแต่ว่ามัน
เออแต่ว่ามัน
ได้ไปหาทงมาให้
ขอบมุกขอบใจละลายเด้อนี่เด้อ อ่ะเนาะ อ่ะเนาะยังอีกกันนี่
ไอ้ฝากให้ช่างเด้อช่างรถอันนี้
โอ้
เพราะว่าเพิ่นแล้วเพิ่นแล้วก็
ผักสร้างรถ
ก็บ่เห็นเพิ่นเด้
อืมเด้เด้หันเดี๋ยวก็มาได้สร้างรถกันนี่ได้สร้างรถกับสร้างโจ้กินน้ำกัน
อันนี้ แม่นอันนี้ทั้งสะบุญอันนี้เพราะว่ายังบ่ทันได้แก่มันเป็นอยู่ค่ะยังบ่ทันได้
โดย อืมอ่ะ
ไว้
ผักสร้างรถอีกแล้วอ่ะ อ่ะขอบมุกขอบใจละลายเด้อมายืมไม้น้ำเพิ่นมายังเอามาเออ ฝากอีกบาทนี่
โดย
หรือว่ายังก็ภาษาไทยเอิ้นหมากยังบ่โจ้
ฟักทอง
ฟักทอง
ผักทองเหรอ ต้องถามคนเคยไปไทยเนาะ ที่ชาวบนนี่บ่
มาส่งกันเด้อสะบุญเด้อ
โดยโดยเอาเมื่อไหร่แล้วเราบอกได้สิมาเอาหนุนซอย
โดยมื้อนี้แล้วมื้ออื่นก็กินได้แล้วสะบุญมื้ออื่นก็เลาะคายแล้ว
อืมลอกคายลอกไปทั้งพุ่นเนี่ยเด้อช่วงบ่ายๆได้ไป
โดย มาส่งกันเด้อ
เราเฮ็ดแซ่บอีดอกสามฝนเคยกินชีมือเราอยู่ เอาว่าว่าโจ้จองบ่จักห่อให้เราไปชงให้ตอนเที่ยงมื้ออื่น
สมหมูบ่
สมหมูสมหมูเส้นนาง เนาะสะฝน เสียดห่อเท่าไหร่ อ๋อ จองแน่ไปส่งให้สร้างให้เด้อมื้ออื่น ช่วงช่วงสิบเอ็ดโมง เบิ่งเบิ่งเบิ่งเงินกัน เอ้ย ห้าสิบพันนะจ๊ะคอ ฮะ
สิบหกห้าสิบบ่
จักแล้ว
เอาไปกับที่ของกัน
<laughs> อ่ะเอาห้าสิบพัน ไปฝากไว้แล้วไอ้ไอ้มันฝากช่างแน่ตอนแต่พอเพิ่นกินข้าวช่วงเจ้าชิวหรอกว่าช่วงเพิ่นกินข้าวช่วงใด
มันมันเบิดเบิดเบิด
อ่ามันมันเบิดเบิดเฮงเฮง เลย
ยังไม่แล้วจองเลยเนาะ
จองแล้ว
เบิดตามเบิดไว้อยู่เลย
ว่าน่ะบืนเข้ามากะไอ้ทาวาโจ้บ่เบิดกะสิลองอยู่เนาะโจ้เนาะ ไปรอถ่าทั้งบ่ทั้งมีก่อนบัดนี้ผู้อยู่ผู้ สั่งรถก็จะหายไปใช้บาทนี้ บ่เห็นเลยบาทนี้ จองหอสมไว้ ต่างอุดหนุนเราเลย อ่ะเนาะ ได้ของฝากเจ้าหน่วยหนึ่งเข้าหน่วยหนึ่งแต่เขาบอกเจ้าเลือกนะ
จะเลือกแล้วเนาะ
บอกพนบุแล้ว เออเราเลือกดิเจ้าสิเอาหน่วยใหญ่ของเขา โดยเขาน่ะโทรได้บ่เสียงบ่เป็นของบ่เสียงของของเอื้อหล่าแต่สาวน้ำฝนเราเอาโลดแล้ววะโดยเดี๋ยวให้ฝากให้ทางสาวน้ำฝนครอบทางเอื้อหล่าให้
โดยโดยโดย
ว่าเบิ่งโลดแล้ววะพอได้แล้วบ่มีหยังเฮ็ดได้แล้ววะ
เมนแหละ
แต่ว่าเฮาได้ทวงพูดน่ะจะมาคืนแล้ว อืม อ่ะเนาะ อืม
ก็เลยจะแพงนี่ก็ได้
จะ แต่แต่หนาเนาะ หนาแผ่น อ่ะให้อ้ายเลือกเบิ่งก่อนตัวใดใช้ได้เด้อจังใดเนาะ อ่ะ อ่ะ
ไปเอามาไปเอามา
อืม อืม อ่ะ
ขาดจน
อืม แตกบ่ได้เนาะอ้ายเนาะ อืม
มีแต่จะเป็นพื้นนะน้องคุณโอ้เราไปกันเลย
แม่นมันแตกบ่ได้เนาะ
เดี๋ยวเมื่อคืนเลยจิ
เมื่อคืนแล้วไปเนี่ย คืนบ่ได้นั่นแหละ
เออ
ละแทนนี่
อ้าวนี่ก็เพื่อนเราเนี่ย
ไปเอาลงไปนี่อันนี้ทำ
ยืมยืมตางคอป่ะ
เอาไปเบิดติดกันนี่เลย
อ่า
อ๋อทำไมยังอันนี้ มันหลดใส่อันนี้
อิหยังน่ะ
กะโหล
กะโลโอ้
เปียไล่เปียอาชีพพุทธ เอาลง
ได้เลยตัวนี้ตัวตุลุ่มนี่ แต่ตัวนั้นมันติดกันเอาไป
พี่ก็ไปติดกันเอาไปโลก
อืม
ทิ้งไว้นี่ก็บริเฮิงเนาะนี่นะก็ได้ก็เปื่อยเบิด
มันพอปูนเกาะเนาะ
ไม่ไม่นั่นนะ ไม่บาป
อืม ได้ก็ยาจะ
มันโมเมนต์มัน ไม่บาด
มายืมแล้วก็ แล้วก็เป็นเพื่อนก็ยามามาต้องได้มาต้องมาแทนเพิ่นมาเปลี่ยนเพิ่นมามาคืน
เดี๋ยวมันถูกใหญ่เลย
อืม
ยาแท้ นี่มันอยู่ลุม ไม่ใช่แน่นะ
ลง
อืม
เออยังไงนี่
แต่อีหยังเนาะ
นวด
โยนเนียโยนเนียอยู่ไปแต่ม่วน โอ้
เอาละบอลไปต้องไปเช็คเนาะ
ซ้ำไอ้ ซ้ำมันสิลงคอนเสิร์ต <laughs> ค่ะให้อายเราเลือกเบิ่งก่อนบาทนี้เนาะ ค่ะเนาะ
ยังครับ
เฮ็ดบ่ตรงนี้บาทนี้ ไล่อยู่บ่
กิโลเด้อ
อ่า โอ้
อ๋อ
พอได้เวลาเจ้าออกไปในชีวิตแป้น
พอพอ นั่นแหละ
อ่า อ่ะ
ตัวท้าย
อ่ะ อ่ะอ่ะ
นี่มันยากขนาดนี้เดียวเนาะ
ตัวนี้มันได้อยู่
มีตัวยาวตัวสั้น
เออมีแต่งานแล้วเนาะ
โอ้ย
ระวังได้จังเลย
อืม
ถอดมาพับเนาะ
โอ้ เนี่ยไปขึ้นไปเหยียบมัน โอ้ เต็มเลย
อืม อ่ะ นับพร้อมได้ อ่ารถเรา ของฝาก
ฮะ
หมักเออ
โอ้
ให้สร้างรถหน่วยหนึ่งให้สบู่หน่วยหนึ่งเหรอ
ตัวนี้ได้เพิ่นให้สั่งรถนี่บ่
เจ้าเจ้ากู
ช่วงซีเมนต์นะ เนาะ
เจ้ากู โอ้
แต่ก็ เราเลือกเอา เนาะ
โอ้ยเขา
อืม
เลือกก็
เอาตัวน้อยนะคนนะ
ไอ้เขาก็หาชิ้นหนึ่งอยู่นะหนึ่งกินเบิดมื้อเช้านี่
นั่นใครต่อให้มาเลย ไอ้
แกแล้วบ่
ทั้งลูกสมบูรณ์เนาะ
แม่นทั้งสมโอให้ แต่ว่าแต่เขาจะให้ไอ้ไอ้หน่วยใหญ่เพราะว่าไอ้สร้างหลายคนแบ่งกัน
แม่น
เขาเอาหน่วยน้อย
เร็วเว้ย นั่นก็มีอยู่นี่นะ
โอ
นั่นก็ปลูกอยู่
้ แม่แน่ว่าไอ้มือห่อเข่าไอ้นี่เขาต้องใส่บังเออ
เออไปปูก็ไปเลยที่นั่งทับไปเลยเลยปูไปเล็ดเลยเลยนะ
อื
ฮะ เห็ดทับท้องขากัน
แม่นแม่น
ท้องขาเนี่ยพอได้ใส่พอได้นั่งทับนะ
โอ้ย ตะปู เออลงลง
นับพร้อมเด้ออ้ายเด้อ อย่าเอามาแทนเพิ่นแตะกะยะ <laughs> ก็ได้เอามา
เออเอาเอาไว้น้ำล้างนี่ตะปูนะ
เนาะ อันตรายพอได้ตัวนี้
อ่ะเนาะ ยืมนุ่มสาวน้ำฝน แต่ว่าไอ้ยัดเป็นพื้นน่ะเราบ่เพื่อแล้วแต่ว่าทางสาวน้ำฝนก็บ่เป็นหยังเราว่าแต่เราต้องได้เอามาปิดมามาขึ้นมาให้เพิ่น
หกเนาะอยู่นี่หก
โดย มันยืมเพิ่นเนาะ ฟืนก็ไว้เราใส่ฟืนมือหน้ามือใน อืม อันนี้ อันนี้ ป้าเห็นขนมขนาดน้ำจับยังรอดบ่แน่ บ่ได้ญาติ
เจ้าจะพาให้
<laughs> เฮ้ยว่าหนามืดอะค่ะ
ทำในนั้นเราจะพาให้
<laughs>
ไป
อ่าเอามาไม่ล่ะมามาหยอกชื่อมามา
เพราะเราเอาน้ำสวนแล้วนี่บ่ให้
แม่น ตัวนี้ยาวเนาะ
เอาแล้ว
ตัวนี้จังเม็ดสี่เม็ดอะบ่
สีตัวนี้เต็ม
สี่เมตร
สี่ สี่ก็สิได้นะผมเพราะว่ามันมีตัวนี้ห้องไว้นำเด้
แม่แอนเอาห้องเอาตัวทาง
อืม
อืม
ก็ได้
ถ้าบ่ห้องนำสิฮะ
โดย แม่น ไอ้ล่ะขนมมาไปชูน้องกินนะ
พอดีแล้วนี่เอาตัวนี้มัดต่อไว้ก่อน
โดยชูน้องกินเด้อ ใจค่าส้มเราไว้แล้วเราเฮ็ดส้มขาย
โอ้
จ่ายไว้ห้าสิบพันบื้อน่ะไปส่งสร้างให้เด้อว่ะ
เออ
จ่ายไว้ห้าสิบพันสิบห่อเหรอ ห่อส้มเลยห่อส้มโม
เออ
เดี๋ยวเพิ่นเราไปส่งให้
สมมูขายบ่
สมหมูขาย มีตู้เย็นในเราหาเลี้ยงชีพก่อนบาดนี้เราอะโอ้ว่ะ
คืออยู่เว้ยเนาะ
อย่าให้เออนี่แหละแต่ละคนอย่าคิดแบบนี้แหละว่ะ ได้เงินในชานมีทุกทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็รู้จักอยากเลี้ยงชีพตัวเองเนาะ
อืม
ของน้องมวยสองแผ่น
เออเพราะว่าน้องมวยเพิ่นเอาไปเฮ็ดนั่นได้ตอนนั้นเนาะ
แม่น อืม
ยังอยู่บ่ แต่นั่นมันตะปูน่ะเราบอกไว้อำหลังเรา
เอาขึ้นเอาขึ้นน้ำรัง
เอาไปยาต้นตะปูนะ
อืม
เอาไปป่ะ
โอ้อยู่นอกสองอันเหรอ
ฮะ
อยู่นอกยังมีสองแผ่นนะ
เอามีป่ะเอามาใส่ที่เดียวแล้วเพียงแค่สิได้มัดแล้วมัดพอมันบ่นะ
จักจักจักแผ่นของสาวน้ำพลนะ
ของน้องมวยสองแผ่นป่ะ
โดยของน้องมวยพุ่นของน้องมวย
ไปพูดป่ะ
อยู่นอกพุ่น
อืม สี่ สี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่
สิบสี่แผ่นป่ะ
แม่
ของสาวน้ำฝนสิบสี่ของน้องมวยสองสิบสี่สิบห้านั่นไม่ลด
เออสิบห้านิ้ว
ปามดีไหม
ของสาวน้ำพล เออป้าไป
ก็น้องมวยสองแผ่น
ไว้นี่นั่นก็ได้ตัวเออมันยาวกว่าแบบยาวได้ตัวนี้เนาะ
เอา
ตัวนี้ยาวขึ้น
อืม
พอได้ทับพอได้นางทับ
อืมขึ้นเทิงแล้ว
สองคนพอดีคนต้องมัดก็ได้
มัดพอมันบ่นั่นนี่นะ
อืม บาทนี้
โอ้ลองคองแล้ว
ลองโอ้ไล่บ่ได้มีประโยชน์บ่บ่ได้การยังได้บ่
อยู่ไหนบ่อยู่บ่
บ่อยู่เลยอะนะ
โอ้
อ่า
เนาะ โอ้ยอย่าเอาลองอีกไอ้ แบบนี้บ่อยู่อีกเด้อ
<laughs> เยี่ยมลายยันเมียบ่แม่นเนาะ
ยันว่าอยากลองอีกบัดสองนะ
นี่นะเขาว่ามาแต่ตัวยาวเนี่ย
เออเออมันตัวยาวบ่
โดย
รวบไว้บัดพอมันบ่บ่บ่ตีนี่นะอีกตัวนี้
แต่เอาตัวนี้ขึ้น
อืม
เออ
เอาดู
อ่ะเอา
ขึ้นเลยรถขึ้นเลย
นี่นะเอาตัวนี้ก็ได้
ยืมแป้นบาทนี้
อืมนะ
อ่า
บ่มันบ่นั่น
อ่ะ ไผว่าโจ้ว่าสินั่งทับนะ <laughs> เอาใส่เอามาเอื้อใส่น้ำ ทางสามฝนฝากสองหน่วยพวก
บ่บ่มามาบ่
อ่า
เอาอยู่เนาะ
ก็คอยนะโค้งโค้งมันจะโค้งแห้ง
ปากต่ออยู่ โอ้คอยนะ
เขาในให้ในมาโจ้ย อ่ะ เอา
ไม่
ยาว
ไปสันบาทนี้ โดยโดย เอา บอกสาวฝนก่อน
เออบอกแล้วนะ
ไป คุกกี้อาจารย์ฝนได้อาจารย์ฝนเอ้ยกลับก่อนเด้อขอบใจเด้อสิบห้าแผ่นของเจ้า โดย อ่ะอะไรก็อย่าลืมเด้อผู้อื่นเด้อ <laughs> เห็ดแซ่บๆไปโอเคท่านพ่อพี่น้องเอ้ยทั้งสิบุญก็จะได้ขอตัว ไปพุ่นแดบัดนี้เนาะไปส่งก่อนโอ้ จากสีวังเด้อ <laughs> ดีบดีพอแห้งแน่เนาะ อ่ะโอเคบัดนี้ โอเค ตอนนี้ทางเฮาก็ขึ้นมารถเป็นที่เรียบร้อยได้เห็นแต่ทางนางมาโจ้
เลย
นั่งเต็งไม้แป้นไว้เพื่อพี่น้องเอ้ย
เออเจ้านั่งติ่งไว้
เลนไว้กับบ่ได้ต้องคอยเลนเนาะเนี่ยแต่บุวิทหมองโค้งอยู่แล้วนี่พอเป็นคมยาวเนาะ
วิธีดอกไม้มันบ่ได้นั่นปานใด
ไม่เป็นยาวน้ำน้องมวยยืมน้องมวยได้แต่สองแผ่นแล้วก็ทางสาวน้ำฝนสิบห้าแผ่นเนาะ พอจังใดก็สิบอกทางสมโอเพิ่นเอาไว้ว่าเก็บไว้ให้ทางเพิ่นพอได้ทัวแล้วก็ตัวไหนมาคืนเพิ่นมันแตกจังใดก็ยาเนาะนะว่าเพื่อมันแตกก็เอาไม้เพิ่นเฮ็ดพวกเพื่อนนั่นแหละ แต่ว่าต้องทางรถเอายันแต่มันแตกได้ก่อนเนาะเพราะมันใช้งานได้อ่ะนะเพื่อหาตอกตะบอกตะปูแมน
ถึกปูนแล้ว มัน เพราะมันเคยถึกปูนมาแล้วมันอยากนั่น
โดย ครั้งแรกขอคิดว่าเป็นของหมอเสียงเดี๋ยวไปทำทั้งสาวน้ำฝนไหนแล้วว่าเป็นของทั้งเอลากะยืมในเด้อเอลาเด้
อืม โทร
อ
โทรหาแล้วหรอบ่
วันนี้ไม่โทรหาเพชรเราไปเห็นมีแต่ฝากบอกสาวน้ำฝนว่าโทรบอกเอลาในเด้อว่าเขายืมไม่เป็นแต่ว่าไรบ่เป็นหยังเราว่าไปโรดเราว่าเพราะว่าเรากับบ่มีหยังเฮ็ดแล้วเราว่า
อ๋อ
เนาะ ฮะจังไรกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทั้งสบุญขอขอบคุณขอบคุณ ก็สุดๆทุกคนที่เข้ามาติดตามชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่และน้องไปก่อนสบายดี